ธนาสิทธิ์ ปีนี้เป็นปีที่สองที่อยู่กับสุพรรณ ตรงนี้เป้าหมายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พยายามจะจะทำหน้าที่ในในในการซ้อมให้ให้ให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามจะอัพตัวเองขึ้นมาเป็นตัวเลือกในในตำแหน่งปีกของของทีมให้ได้ครับผมพยายามจะทำยังไงให้ให้ตัวเองมีโอกาสได้ลงสนามมากที่สุดครับผม
อยู่ที่นี่ได้สักระยะหนึ่งแล้ว ตรงนี้ความเข้มข้นการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้าง เอ่อ เราโฟกัสเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เรื่องที่ผมต้องต้องเสริมเป็นพิเศษก็คือเรื่องความฟิตระบบหายใจแล้วก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ความต่อเนื่องของเกมด้วยครับแล้วก็ลูกการจบสกอร์ก็ยังยังไม่ดีเท่าที่ควรครับก็ต้องปรับต่อไป
จริงจังกับการเพิ่มกล้ามเนื้อตัวเองแค่ไหนในในปีนี้
ผมผมไม่ได้เล่นเชิงแบบว่าต้องต้องต้องใหญ่ต้องแข็งแกร่งอะไรคือเล่นรักษากล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อเฉยๆครับก็คือผมจะเน้นแกนกลางแล้วก็ความ balance ของตัวเป็นเป็นส่วนใหญ่ครับผม
คิดว่ามันจำเป็นไหมที่เราต้องหนาขึ้นกว่านี้ แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ในในเรื่องของกล้ามเนื้อ
ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นแต่มันก็ไม่ไม่ใช่ทั้งหมดครับผมเราเป็นคนตัวเล็กเราก็ต้องมีสไตล์ที่เล่นแตกต่างออกไปก็คือเราจะไม่ไม่เน้นปะทะก็คือเราต้อง safe เล่น safe แล้วก็เหมือนเราไปไปตัวเปล่าให้แล้วไปตัวเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ปีนี้สุพรรณบุรีมีผู้เล่นในตำแหน่งปีกหลายคนเลย ตรงนี้คิดว่าการแข่งขันมันเข้มข้นแค่ไหน
ก็แน่นอนครับทุกทุกทีมทุกสโมสรมันก็ต้องแข่งขันในตำแหน่งกันอยู่แล้วก็คือปีนี้สุพรรณบุรีก็มีผู้เล่นในตำแหน่งปีกก็เยอะพอสมควรมันก็ขึ้นอยู่กับเราต้องแข่งขันแล้วก็เราพยายามทำให้โค้ชเชื่อมั่นในตัวเราครับแล้วก็ถ้าสมมุติยังไม่เล่นก็ต้องรอซ้อมรอโอกาสสักวันต้องเป็นของเรา